ส่วนวัคซีนพาสปอร์ตของไทยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเราเรียกว่าสมุดเล่มเหลืองโควิด แต่เราก็จะเลือกประเทศที่เราไปทำข้อตกลงคือเราก็จะดูจากว่าเขามีการควบคุมโรคที่ดี โดยที่เราก็จะดูจากระบบพื้นฐานทางสาธารณสุขของเขาที่เราเรียกว่า Global COVID Index แล้วเราก็จะต้องดูอีกข้อนึงก็คือว่าไม่มีเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งมันก็จะไปด้วยกันถ้าเขาควบคุมโรคดีเขาก็จะควบคุมการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งตอนนี้ที่เรากลัวก็คือสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้
วิกฤตโควิด-19 ส่งผลให้การเดินทางระหว่างประเทศหยุดชะงัก การออกวัคซีนพาสปอร์ตจะช่วยสร้างความมั่นใจได้จริงหรือไม่ ประเทศไทยพร้อมสำหรับการออกวัคซีนพาสปอร์ตมากน้อยแค่ไหน ร่วมไขคำตอบ UNLOCK กับแพทย์หญิงวราลักษณ์ ตังคณกุล ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว